ผักก้านจองเป็นผักที่ปลูกง่ายนะครับก็ติดเร็วก็ปล่อยตามธรรมชาติมันก็ออกดอกมันเขาก็ใส่ปุ๋ยเดือนละเทียปุ๋ยยูเรียใส่บ่ได้นะครับ
จ้า จ้า จ้า
ยูเรียมันเฮ็ดให้ก้านดอกอ่อนเวลาเขาเก็บมันอาจจะลวกเร็วครับการปลูกไม้เขาก็เตรียมแปลงนะครับไถไถแล้วก็ปั้นปั้นแล้วก็เอาน้ำใส่นะครับใส่พอเหมาะสมคือพอเป็นตมก็ได้แล้วก็ดำคือเขาดำหน้าเนี่ยครับ
จ้า อืม จ้า จ้า
ห่างกันประมาณห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซน
จ้า
ถ้ามันที่หลายคือแบบนี้นะครับมันขยายกออกมาจอดกันแล้วนะครับดอกมันสิบ่ใหญ่แต่เดือนหนึ่งสิได้ผลเต็มที่นะครับ
จ้า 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 ปลูกรอบรอบหนึ่งนี่สิอยู่ได้โดนส่ำใดจ้าพ่อ
จังของพ่อนี่ปีกว่าแล้วนะยังบ่ทันได้ปลูกปลูกใหม่
อั่น พ่อปลูกบนพื้นที่จักไร่น้อจ้าพ่อ ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันอยู่ประมาณสองไร่นะครับแต่ที่แรกก็
จ้า
เฮ็ดบ่หลายนะครับมันขายขายดีก็เลยขยายพันธุ์ออกมาตอนนี้ก็ถือว่า
อืม
สร้างรายได้ให้กับครอบครัวดีนะครับตอนนี้แทบสิบ่พอขายนะครับเพราะว่า
อืม
แม่ค้าเพิ่นก็สั่งซุมื้อซุมื้อก็ส่งตามราคาของตลาดบางมื้อราคามันก็บ่อยู่คงที่นะครับบางมื้อก็ได้แพงแต่ว่าบ่หลุดถุงละห้าสิบเฉลี่ยนะครับคันเดือนละหมื่นมันก็ตกเป็นแสนแล้วต่อปี
จ้า จ้า อืม สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาเยี่ยมชมนาผักคันจองเนาะจ้า พ่อแนะนำตัวแหน่จ้า
ครับผมนายเดชาอินเสนานะครับ
จ้า
บ้านหนองสราดหมู่สิบตำบลชะเงิน
จ้า
อำเภอชะเงินจังหวัดมะขาม
จ้า
ครับ
ความเป็นมาจั่งใดน้อพ่อ จั่งเราค่อยได้มาปลูก อั่น ผักคันจองของเรา
โอ้ ครับแต่ก่อนก็
เริ่มแรก
ไปเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ไปอบรมหลายว่าง
อืม จ้า
ก็เห็นของเพิ่นก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นสร้างรายได้ได้ ก็เลยเอามาปลูกเบิ่งแต่ที่แรกก็
จ้า จ้า
เฮ็ดบ่หลายนะครับเฮ็ดพอ
จ้า
พอขายได้หลังจากนั้นมาก็ มันขายขายดีก็เลยขยายพันธุ์ออกมา
อืม
นะครับตอนนี้ก็ถือว่า สร้างรายได้ให้กับครอบครัวดีนะครับ
จ้า
เพราะว่าทางแม่ค้าขอนแก่นเพิ่นติดต่อรับทุกมื้อนะครับ
จ้า
แล้วก็เพียงแต่ว่าผักก็สิออกทันเพิ่นบ่เท่านั้นล่ะ
จ้า สายพันธุ์เราปลูกอยู่ อั่น นาเรานี่มันเป็นสายพันธุ์อิหยังน้อจ้าพ่อ พ่อเอามาปลูก
ก็มันก็เป็นสายพันธุ์ธรรมดานะครับที่เกิดตามทุ่งนาเฮานี่แหละเพียงแต่ว่าปลูกกันแล้วก็ขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยนะครับ
อ๋อ อั่น พ่อปลูกบนพื้นที่จักไร่น้อจ้าพ่อ ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันอยู่ประมาณสองไร่นะครับ
จ้าพ่อ
เดี๋ยวนี้
การรักษาของเรานี่มีการดูแลจั่งใดเป็นพิเศษบ่จ้าพ่อ คันสมมุติคันหนูสิปลูกจั่งซี้นะจ้า
ครับไอ้ผักก้านจองเป็นผักที่ปลูกง่ายนะครับก็ติดเร็วนะครับระยะเวลามันก็ไปเรื่อยๆนะครับช่วงหน้าฝนสิเป็นช่วงช่วงนี้สิเป็นช่วงรักษาง่ายกับ
จ้า จ้า อืม
กับบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับกับปล่อยตามธรรมชาติมันก็ออกดอกมัน
จ้า จ้า
ก็มันก็สิมีช่วงหน้าแล้งที่สิเฮ็ดยากจักหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับมันเฮ็ดให้ใบลวกได้
จ้า จ้า
ก็คิดว่าก็ ถ้าออกดอกนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยเดือนละเที่ยนะครับ
จ้า
ใส่ปุ๋ยธรรมดานะครับตามที่ความเหมาะสมของพี่น้อง
จ้า
แต่ว่าก็
<chuckles>
ปุ๋ยยูเรียใส่บ่ได้นะครับ ยูเรียมันเฮ็ดให้ก้านดอกอ่อนนะครับเป็นน้ำ
จ้า อืม
เวลาเราเก็บมันอาจจะลวกเร็วนะครับก็ใส่ปุ๋ยสูตรธรรมดา
จ้า จ้า
นะครับ
คือจั่งปลูกไปจักมื้อเราค่อยสามารถเก็บยอดได้จ้าพ่อ
ผมช่วงที่ปลูกไม้นะครับก็สิประมาณสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์นะครับว่าง่ายว่าก็เดือนหนึ่งที่ได้ผลเต็มที่นะครับ
อืม จ้า จ้า
ผักกระจองนะครับถ้ามันออกดอกแล้วมันก็ติดแตกแตกแหนงออกข้างนะครับขยายกอตอนนี้แทบสิบ่พอขายนะครับเพราะว่า
อืม
แม่ค้ามันก็สั่งซุมื้อซุมื้อไอ้แม่ค้าคือส่วนมากก็เป็นแม่ค้ากลางขอนแก่นนะครับ
อืม
อันนี้ก็มีผักกระจองนะครับที่เฮ็ดมาประมาณเกือบสองปีกว่าๆนะครับก็ถือว่าได้ผลดีสร้างรายได้ดีนะครับ
จ้า จ้า คือจั่งเราขายนี่ขายเป็นกำบ่พ่อ กำละจักบาทจ้า
อันนี้คือเฮ็ดเป็นถุงส่งเลยนะครับ
อืม
ก็ส่งตามราคาของตลาดบางมือราคามันก็บ่อยู่คงที่นะครับบางมือก็ได้แพงแต่ว่าบ่หลุดถุงละห้าสิบนะครับ
จ้า จ้า คันพ่อขายนี่ ขายส่งเป็นสัปดาห์บ่จ้า หรือว่าขายเป็นส่งมื้อต่อมื้อ
มันก็ถ้าผักหลายก็มื้อต่อมื้อช่วงนี้ก็มีบาแน่เพราะว่าอยู่กับที่ผักเข้าออกนะครับ
อืม จ้า จ้า
เพราะว่าผักบางมื้อก็ออกหลายก็ได้เก็บซุมื้อ
คือจั่งเราขายรอบรอบหนึ่งนี่สิได้เฉลี่ยจักบาทพ่อ
เดือนหนึ่งนะครับช่วงมันหลายก็เหยียบสองหมื่นต่อเดือน
อืม
นะครับช่วงนี้ก็ประมาณหมื่นเอ็ดหมื่นสองต่อเดือนเพราะว่าผักมันออกบ่ทันนะครับ
จ้า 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 อยากสิเริ่มปลูกนี่เราต้องเฮ็ดจั่งใดพ่อ คันหนูสนใจอยากปลูกจั่งซี้
ครับการปลูกไม้เขาก็เตรียมแปลงนะครับไถไถแล้วก็ปั้นปั้นแล้วก็เอาน้ำใส่นะครับใส่พอเหมาะสมคือพอเป็นตมก็ได้แล้วก็ดำคือเขาดำหน้าเนี่ยครับ
จ้า อืม จ้า จ้า
ห่างกันประมาณห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซน
จ้า
ถ้ามันที่หลายคือแบบนี้นะครับมันขยายกอออกมาจอดกันแล้ว
จ้า
นะครับดอกมันสิบ่ใหญ่
จ้า หลังจากนั้นเราก็รอเก็บผลผลิตได้เลยเนาะพ่อ
ครับ มีแต่รอเก็บผลผลิต
<chuckles>
สำหรับพันธุ์นะครับบางคนก็ติดต่อมาหลายนะครับว่าขอขายขายยังไงนี่ก็คือผมว่าพี่น้องจะปลูกผมแบ่งให้นะครับแบ่งให้ฟรี
จ้า คือเป็นช่วงฤดูหนาวนี่เราปลูกได้ปกติบ่พ่อ หรือว่าเราเป็นช่วงที่ต้องพักของต้นเขาแล้ว
ฤดูหนาวปลูกได้นะครับแต่ว่าฤดูร้อนนี่ก็คือช่วงกุมภามีนานี่
อืม จ้า
มีนาไปหาเมษาบ่อยากให้ปลูกนะครับ
อืม
เพราะว่าอากาศมันร้อนอากาศมันร้อนเฮ็ดให้ผักขึ้นช้านะครับ
จ้า จ้า
ครับ
คือจั่งปลูกรอบรอบหนึ่งนี่สิอยู่ได้โดนส่ำใดจ้าพ่อ
จังของพ่อนี่ปีกว่าแล้วนะ
อืม
ปีปีกว่าแล้วนี่ยังบ่ทันได้ปลูกปลูกใหม่
จ้าจ้า จ้า หลังจากที่พ่อปลูกผักคันจองมาในมุมมองของพ่อเดชาคิดว่าจั่งใดจ้า ว่ามัน มันดีจั่งใดสำหรับเราจั่งซี้นะจ้า
ครับก็แต่ก่อนนะครับเฮ็ดนาข้าว
อืม
นะครับขายข้าวปีหนึ่งมันก็บ่ได้หลายเนาะขายข้าวมันก็อยู่
จ้า
ประมาณหมื่นกว่าบาท
จ้า
นะครับ อันนี้เฮาเฮ็ดผักก้านจองปีหนึ่งมันก็ตกเฉลี่ยนะครับคันเดือนละหมื่นมันก็ตกเป็นแสนแล้วต่อปี
จ้า อืม
ต้นทุนบ่บ่หลายครับเราสามารถเอาของเฮาขยายไปเรื่อยๆครับสำหรับพี่น้องนะครับสนใจนะครับอยากปลูกผักก้านจอง
จ้า จ้า
หรือว่าบ่มีพันธุ์นะครับ ที่จะปลูกนะครับก็ติดต่อมาทางผมได้นะครับ ผมก็ซอยเอาพันธุ์ให้ได้นะครับ แต่กับพี่น้องกับผู้สนใจอีหลีจังสิเฮ็ดได้
จ้า
กันผู้บ่สนใจมันก็คือว่าแหละมันแดดบางเที่ยแดดมันก็ร้อน
จ้า
นะครับ
สามารถติดต่อได้ทางช่องทางใดแหน่เนาะจ้าพ่อ
ก็มีมีเบอร์โทรแหละครับ
จ้า
ตามที่พ่อฝากไว้
จ้า
เบอร์โทรก็ศูนย์หกห้าเจ็ดสามสี่ศูนย์สองเก้าแปด
อยู่บ้าน
หนองศิลาด
หนองศิริราชเนาะจ้า ตำบลเชียงยืนเนาะจ้าพ่อ อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม สำหรับรายการแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ